ทุกท่าน ผมเห็นต้นกระบกไง นะครับ ต้นใหญ่มากนี่ครับ ต้นกระบกนะครับ ลูกบกเนาะที่เราผ่ากินนั่นนะพี่น้องนะผมให้ดูนะครับ โอ้โห กี่คนโอบครับนี่ ดู โอ้โห โอ้ ต้นกระบอกนะทุกท่าน นะครับโอ้โหสาธุเนาะต้นใหญ่จริงๆนะครับ โอ้โห สูงตั้งหาเลยพี่น้องนู่น ปาดต้นไม้ ครับมีแต่ใหญ่ๆเนาะตรงนี้นะครับ นู่นหน้าผาสูงชันนู่นครับ สุดยอดนะครับผม โอ้ธรรมชาติก็ถือว่ายัง ครับดีนะครับดี ใช้ได้เลยนะครับตรงนี้ นะฮะ นี่ก็เป็นทางที่เรา เข้าถ้ำมาเนาะ โอ้อันนี้คือ ที่กั้นน้ำท่อ ใส่ตะข่าย ใส่ปลาพี่น้อง เราก็ลุย
น้ำเนาะ
ฮะ
ฝ่ายชะลอน้ำ
ฝ่ายชะลอน้ำ มีต้นอย่างนั้นนี่ มีแต่ต้นไม้ใหญ่นะพี่น้องนะครับแถวนี้เนาะ นี่ติดหน้าผา ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านคนแล้วครับ นี่เป็นบ้านคนแล้วเนาะ นะครับ บ้านของ คนที่เราพาเราไปเที่ยวพี่น้องนะครับ เพิ่นก็อยู่ แถวนี้แหละครับ เป็นคนในพื้นที่นี่นะพี่น้องเนาะ บ้านนาตุงนอกนะครับ อยู่ติดถนนนะครับ บ้านนาตุงนอก นะครับ เมืองมหาไซ นะครับแขวงคำม่วนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ แต่วันนี้โอ้อากาศร้อนนะครับพี่น้อง ร้อนสุดยอดเลย โอ้ ดูบ้านเขาพี่น้อง ดูเสาบ้าน สังเกตเสาบ้านที่นี่ โอ้โห ดูกระนองกาวรุ่นมีแต่รุ่นใหญ่ๆเลยนะครับนี่คักขนาด บ้านเขามีแต่คักๆงามๆพี่น้อง เฮือนเจ้าบ่นี่
นั่นแหละ
โอ้ โอ้ย บ้านไม้มีแต่คักๆเนาะ ไม้ยังเฮือนเจ้านี่
ไม้แดง
ไม้แดงเบิดหลังเลย
บ่ไม้ย่างแน่
ไม้ยางแน่
แม่นไม้สองอย่าง
ไม้สองอย่าง ไม้แดงกับไม้ยาง
แม่น
เสานี่ไม้หยังเสา
เสาไม้แดงหมด
เสาไม้แดงหมดเลยนี่ ต้นแดงหมดเลยนะลำนี่นะ หน้าเท่าไดเลยนี่หน้า
หน้า 30
30โอ้โห ส่วนลายแม่น30เนาะ
แม่น
40ก็มีเด้นั่น
มี
เนาะ
เออเดี๋ยวนี้ตัวนั้น
เออ40ก็มีนี่
ไปปู
โอ้ สุดยอดนะพี่น้อง ส่วนข้างบนเฮ็ดแอมนี่ไม่อันนั้นเนาะ
ไม่เฮีย
ไม่เฮีย อ๋อ
นะ ไปฟอนไปหาตัวบ้า
เออเอา
ฮอดลุ่มอยู่แล้ว
ทุกท่าน
ฮอดลุ่มแล้วเนาะเธอบอกว่า
อันนี้โต๊ะนั่งไม่ยังนี่โต๊ะนั่งนี่คือไม่แค้นโอ้
ไม่แค้น เดี๋ยวโทรไปแช่งมีบ่ชำแน่ตุงโนโตนะ
สุดยอดนะพี่น้อง ก็เป็นธรรมชาติดีนนแกงัวมีงัวมีควายพร้อมลังใต้บ้านเจ้าก็ได้
แม่น
ฮะลักควายเขามาผูก
โอ้ยอย่าบอกได้ที่นั่นไปโทษได้
<laughs> อยากได้ขี่บ่โอ้ย
อย่าบอกได้ที่นั่นไปโทษได้
อย่าหาเว้าได้เนาะ <laughs>
ที่นั่นเขาคุกแล้วบ่
โอ้ยตายแล้วบ่แม่นบ่แม่น มีจักตัวควายเจ้า
ไปมีชี้
มีสี่งัว
งัวชี้
งัวสี่แว่
เบชาม
แบ่สาม ไปทางใดเบิดปล่อยมันไป
ควายมือ
มันมาเองตัวเอง
มาเองควายและน้ำแล้วควาย
ควายได้นำ
ในน้ำควายมาแต่ช่องยางเบกับงัว
ส่วนลายไปทางใดควายเจ้า
นี่แหละ
ห้วยพุ่นทางใต้พุ่นเป็นห้วยบ่พุ่นบ่
แม่นแหละมีห้วยมีน้ำอยู่เขาไปหาปลาแต่พุ่นแล้วบ่ขมือ
โอ้ ไปหาปลาทางพุ่น ส่วนลายแม่นปลายังอยู่นี่
ปลาขี้ขมปลามักบกปลาดุกปลาคอนี่แหละปลาธรรมชาติ
อันนี้เราสัมภาษณ์ ไกลๆเนาะ ถามอ้ายยังนะครับนี่
อร่อย
อารวย อยู่บ้านนาแตนนอกเนาะเอ้ยบ่แม่นนะบ้านนาตุงนอกเนาะ
นั่นแหละ
นะครับเมืองมาไซคำม่วนนะครับเรามาเห็นบ้านเพิ่นแล้วก็ โอ้สวยงาม นี่กำลังเฮ็ดบนรถไถนี่เฮือนรถไถนี่
แม่น
เฮ็ดเองเฮ็ดผู้เดียว
เฮ็ดเอง
มีร้านขายของอยู่บ่อยู่ใกล้ๆตรงนี้บ่
มี
เบิ่ง น้ำอย่างอร่อยอร่อย
เออเอามาเผื่อสักขวดหน่อยเด้อขอบใจ <laughs> โอ้ใส่ของน้ำจะอยู่ทางใด
วันเอานั่นไปกัน
พุ่นบ่
แม่นแหละ
โอ้ ไปเข้าทางเป็นของร่วมญาติบ่หรือว่าเป็นของเจ้า
ส่วนตัวกับเมีย
ส่วนตัว
แล้วก็ลูกหลานอยู่เฮือนนี่แหละ
โอ้ลูกหลานอยู่เฮือนมีจักคนลูกหลาน
มีชี่
มีสี่
เคยชี้มันนะ
อ๋อ โอ้เจ้ามักสี่เนาะ
เมียก็ชี้
โอ้เมียผู้เดียวเด้อ เมียผู้เดียวเด้อ
เมียสี่แล้วเขาฆ่าได้เนาะ
เมียผู้เดียวเด้อ
งัวสี่ควายสี่แว่สี่
เมียชี้
ลูกสี่
แม่น
เมียยังบ่สี่
บ่เอาผู้เดียวยะ
ผู้เดียววะ
บ่เอาที่เมีย เอาผู้เดียวก็พอแล้ว
ชำนั้นก็ชี้ชำนั้นก็ชี้บ่รอดไป
อันตรายหมด
เออ เอา ทุกท่านก็ นะสัมผัสเล็กๆน้อยๆนะครับ บ้านเพิ่นสวยงามน่าอยู่พี่น้อง นะครับ ก็ สุดยอดนะครับของ นะครับความเป็นธรรมชาติพี่น้องเลยนะครับ นี่ฮะทุกท่านก็โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะขอบคุณหลายๆที่รับชมนะครับสวัสดีครับ